ถ้าประชาชนก็ได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็ได้ ลงมือทำกันเอง มีการใช้ทุนส่วนตัวกันเอง แล้วรัฐเป็นผู้สนับสนุน อันนี้จะมีความยั่งยืน เพราะสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ทำด้วยตัวเองนะฮะเขาจะมีความภาคภูมิใจว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำนะฮะเขาก็จะ ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ
ก็ถือว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งต้น แล้วก็มีฝ่ายอื่นๆมาช่วยสนับสนุนตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงดึงคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ทั้งชาวบ้านและก็องค์กรต่างๆ เข้ามาให้ความร่วมมือ
ก็คือเราทำจริงมีจริงเกิดจริงเป็นรูปธรรม ก็คือเราจะสร้างแกนนำของเราที่แข็งแรงไปชวนชักชวน สมาชิกของแต่ละหมู่เข้ามาสมทบเข้ามาออมกันกับเรานะคะ โดยที่เราไม่บังคับเขาให้มาด้วยใจ แล้วที่อาสาสมัครของเรานี่เป็นคนที่มีจิตอาสาที่จะทำงานนี้โดยที่ไม่หวังค่าตอบแทน
ค่ะกองทุนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ประสบความสำเร็จด้วยจิตอาสาของชาวบ้านค่ะ ซึ่งก็ไม่ต่างกันกับที่ตำบลขุนทะเลเลยนะคะ เพราะว่าชาวบ้านต่างเข้ามาร่วมกันรวมมือกันจับมือกันด้วยจิตอาสาเช่นเดียวกันค่ะ
กับพี่น้องกับเราฟังไปแล้วสำหรับ ว่าสมาชิกของเราเนี่ยครับมีอยู่เท่าใดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ผมเรียนกับเราเองได้มีจัดสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนก็ได้รับเบี้ยไปทุกคน
จากจุดเริ่มต้นช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันบอกต่อ ทำให้กองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลขุนทะเล ที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่ สอง ปี สามารถรวมสมาชิกได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน โดยสมาชิกส่วนใหญ่ นอกจากมีความตั้งใจ จะสร้างสวัสดิการเพื่อความมั่นคงให้กับชีวิตตนเองแล้ว ก็ยังตั้งใจให้เงินออมวันละหนึ่งบาทของตนได้ไปรวมกัน สร้างพลังดูแลเกื้อกูลคนในชุมชนอีกด้วย
ได้ความเกี่ยวกับสวัสดิการหลายหลายหลายอย่าง แล้วก็ ก็เลยเห็นเห็นว่า มีความ มีมีประโยชน์ต่อตนเอง แล้วก็มีประโยชน์ต่อครอบครัวแล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคมก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการค่ะ คิดว่าเงินเงินของเรา วันวันละหนึ่งหนึ่งบาทพอเราเอาไปร่วมกับโครงโครงการแล้วเงินเงินส่วนนี้เราก็ได้เอามาเขาจะได้เอามาช่วยสนับสนุนโครงการต่างๆในชุมชนได้ค่ะ
ในครอบครัวของพี่เนี่ยมีใครได้รับสวัสดิการอะไรไปบ้างแล้ว
ก็มีคุณพ่อพี่ที่ท่านเสียไปแล้วค่ะ ท่านเสียเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายน ค่ะ
แล้วทางสวัสดิการที่ได้รับเป็นคืออะไรคะ
ก็ทางชมรมได้มามอบเงินสวัสดิการให้ เป็นค่าทำศพ หนึ่งหมื่นบาทค่ะ แล้วก็ได้ค่ารักษาพยาบาลตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ คืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พี่มอบให้เข้ากับชมรมคนพิการของอบตขุนทะเลคืออยากจะให้เงินส่วนส่วนนี้ค่ะ เข้าเข้าไปช่วยเหลือ คนพิการ ผู้ผู้ที่พิการในชุมชนนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือทางด้านอาอาชีพต่างๆ ที่ทางอบตเขาสนับสนุนคนพิการอยู่ขณะนี้ค่ะเขาจะได้มีโอกาสทัดเทียมเทียบกับเรา
มีสมาชิกห้าคนนะคะแล้วก็สมัครปีที่แล้วค่ะ ไม่เสียดายค่ะ ให้คนอื่นได้เข้าโรงพยาบาลรักษาอะไรอย่างเงี้ยพอถึงที่เราเขาก็ ต้องมาช่วยเรา
เขาก็ไปพูดให้ฟัง แล้วก็เชื่อเขาก็ทำเลย หามาได้แล้วก็ใส่กระปุกนี้แหละ บาทถึงสองบาทสองคน ยายอยากจะทำบุญเนี่ยยายไม่ได้กลับมาก็ยายยายอยากจะทำบุญเกิดชาติหน้าชาติใหม่ก็ยายจะได้รับอีก
คืออยากช่วยคนอื่นก่อนอื่นคิดคิดว่าเราช่วยคนอื่น ว่าชีวิตของเราเนี่ยคนอื่นก็จะช่วยเราอีกถ้าเราช่วยคนอื่นก่อนคนเราถ้าไม่ช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนจะไม่ช่วยเราฉะนั้นเราช่วยคนอื่นก่อนดีกว่า
คนเราให้มีมีมันจะรู้สึกว่ามีจิตสำนึกรู้จักออม จากที่ว่าเออสี่เดือนเราเราเหลือเล็กๆน้อยๆวันละบาทสองบาทนี้เราสะสมนี้หลายๆวันมันก็มากขึ้นนะเนาะ ก็เห็นเออลูกก็ใส่พี่ก็ใส่แฟนก็ใส่ พอก็สมัครเป็นสมาชิกเราก็เออตังในนี้แหละเงินในนี้แหละเราได้ใช้เงินหนึ่งบาทที่ที่พี่สะสมแล้วก็ไปรวมกับกองทุนนี้ทำให้ ทำให้คนอื่นได้รับผลประโยชน์ด้วยและเราก็มีส่วนร่วมด้วยเรามีความรู้สึกว่ามีความสุขมีความภูมิใจว่าเออเออ คน คนคิดว่าคนในหมู่บ้านมีแรงน้ำใจ
รู้สึกดีใจว่าเขาได้ ขึ้นไปจากเราสมมติว่าเขาค่ายไม่ใช่หรือเขาได้รักษาได้ แต่ถ้าเขาไม่มีเงินนั้นก็ถ้าสมมติว่าเขาปานี่ปากายรู้สึกบายใจเลยลูกว่าเราได้ให้เขาไปอันเราเราบายใจถ้าเราไม่บายใจก็เราไม่ให้เลยแต่พอเราได้ให้เขาไปก็เราได้บายใจ
ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปก็เงินแค่นี้จะช่วยเพื่อนได้ไม่ได้
ผลจากการให้ของชาวบ้านที่ขุนทะเลนั้น นอกจากทำให้มีสวัสดิการ เกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นการให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี ดูแลคนในชุมชนมาสองปีแล้ว ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นให้หลายๆคนได้พิสูจน์คุณค่าในตัวเอง ด้วยการลุกมาเป็นผู้ให้ ทำงานเพื่อคนอื่นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ที่นี่มีการให้สวัสดิการในรูปแบบไหนบ้างคะ
ก็คือเกิดเจ็บเจ็บตายคือ ป่วยเข้าโรงพยาบาลหนึ่งมากกว่าหนึ่งคืนหรือน้อยกว่าหนึ่งคืนไม่ได้นะคะคือตั้งแต่หนึ่งคืนขึ้นไปเราใบรับรองแพทย์มายื่นทางกองทุนเราก็จะมีเงินเยี่ยมไข้สามร้อยถึงห้าร้อยบาทเสียชีวิตเราจะเอาใบมรณะสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนของผู้ตายมารับ
ค่ะ
เงินช่วยเหลือศพนะคะ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทค่ะแล้วก็มีทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเยาวชนปีละ สามถึงสี่ สามถึงห้า ทุนนะคะแล้วก็มีเงินให้กู้สมาชิกที่เดือดร้อนกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
อืม
แล้วก็มีสวัสดิการที่ว่าเกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆบ้านพังเงี้ยเราถ่ายรูปมาเอารูปมายืนยันกับทางกองทุนเราเราก็จะมีเงินช่วยเหลือ
อืม
หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็ขาดทุนในการค้าขายถ่ายรูปมายืนยันแล้วคณะกรรมการเราจะลงไปดูว่าสมเหตุสมผลไหมเราจะมีเงินช่วยเหลือ
ค่ะ
สองพัน บาทโดยที่ไม่เอาคืน
พี่บุปผาเกษมสารคามเป็นตัวอย่างหนึ่งของสมาชิกกองทุนที่ตั้งใจออมเงินวันละหนึ่งบาทของตนเองเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่คิดว่าตนเองจะเป็นผู้ได้รับสวัสดิการเสียเองแต่ หลังจากบ้านโดนพายุพัดได้รับความเสียหายพี่บุปผาจึงรู้ว่าเงินออมวันละหนึ่งบาทของตนนั้นมีพลังมากเพียงใด
พายุฝนลมมาค่ะหลังคาบ้านเราได้ได้เปิดไปหมดเลยนะคะทานเนี่ยตั้งแต่ข้างบนเรือนสูงนะคะเรือนชั้นสองค่ะข้างนั้นน่ะไปหมดเลยนะคะไม่เหลือเลยเปิดลงไปอยู่ในนาข้าวหมดเลยนะคะ เราเพราะว่ามันเป็นลมม้วนลมหมุนเหมือนลมงวงช้างค่ะมันจะหมุนเปิดไปหมดเลยกลางคืนเรานอนไม่ได้เลยค่ะว่า ฝนมันตกแรงมากมันจะไหลลงมาเปียกเปียก ที่หลับที่นอนเราหมดเลยรุ่งขึ้นเลยรุ่งขึ้นเพื่อนฝูงรู้ก็จะมากันหมดเลยได้รับสวัสดิการจากตรงนี้ค่ะมา สองพัน บาท ได้กองทุนมาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือญาติเพื่อนฝูงทุกคนยื่นมือเข้ามาตรวจเยี่ยม มาเยี่ยมเยียนเราเนี่ยมีของมาฝากมีอะไรมาฝากมาเยี่ยมเยียนเราได้มาช่วยเหลือเรานะคะเราก็ภูมิใจแล้วเท่านั้น บางคนมีบ้างไม่มีบ้างแต่มาเราก็ชื่นใจแล้วค่ะ
ก็ถือว่าช่วยเหลือกันให้ครอบคลุมกับวิถีชีวิตเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีใครบ้างไหมคะที่ได้รับสวัสดิการไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นรายที่น่าจะยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง
อ๋อมีผู้สูงอายุค่ะนะคะก็คือเราหางบประมาณจากศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ยี่สิบเจ็ดเข้ามาในกองทุนเพื่อเป็นเงินอุดหนุนแล้วเงินส่วนหนึ่งเราเอาให้เขา ให้กับผู้สูงอายุเพื่อไปประกอบอาชีพแล้วก็มีช่วยเหลือกับคนพิการนะคะสี่สิบสามรายที่ว่าขาดการดูแลจากลูกหลานค่ะ
ค่ะ ก็นอกเหนือจากเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายแล้วเนี่ย ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆต่อยอดมาด้วย มีอะไรบ้างคะ
ก็คือการฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้สูงอายุสมาชิกกลุ่มสตรีและผู้คนพิการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการขายตามบูธต่างๆค่ะ
แต่ละคนที่ว่ามาเนี่ยผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการทำกิจกรรมประกอบอาชีพอะไรคะที่เราไปช่วยเสริมหนุนเขาเนี่ยค่ะ
ก็คือของผู้